ตำบลดอนศรีชุมนะครับก็เป็นตำบลที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองพะเยาเหมือนกัน มีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่ทำแคบหมู มีกลุ่มที่ทำกระเป๋าผ้าปัก มีเรื่องของการทำโคมล้านนา แล้วก็จะมีการทำเกษตรอินทรีย์ มีกลุ่มคนที่สนใจทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ค่อนข้างมากนั้นโครงการของเราเนี่ยก็ไปส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาอาชีพนะครับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับสินค้าของชุมชนนะครับรวมถึงการที่จะพัฒนาให้เกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านเกษตรในอนาคตครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่จะมีแขกมาพักที่โฮมสเตย์ของเรา ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกครับ แต่มีคนหนึ่งที่ตื่นเต้นกว่า
กล้วย กล้วยเอ้ย กล้วย
ครับแม่
มาหาแม่กำแล้วลูก แม่ปัดกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ลองมาดูว่าอย่างที่ยังมาเซ็ตแม่คัดห้องน้ำปัดกวาดบ้านอย่างเสร็จแล้วล่ะนะลูกปูตีนอนเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วแม่ไปย่าซ้ำเหี่ยวอย่างนะครับเปิ่นย่าไว้เซ็ตหมดแล้ว สะอาดหมดแล้วแม่
แม่มาแน่ใจไงลูก ลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาดูความสะอาด ดูความเรียบร้อยกันครับ
ครับ
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่แหละครับ คนที่ตื่นเต้นกว่าผม แม่น้ำค้าง แม่ของผมเองครับ อ๋อ แม่อย่างนี้
กล้วยแม่ขอถามกำแม่กลัวเขายกเลิกโฮมสเตย์ของเขาแต่ลูก
โอ้จะได้แม่อู้อันหรอ
ก็ลูกก็คิดดูกะโฮมสเตย์ของเขาแอร์ก็บ่มี มีแต่ต้นไม้มีแต่ธรรมชาติ มีแต่ไก่
จะได้แม่เกิดจะอันน่ะ
ก็แม่ก็ได้ยินเขาว่า เขาชอบไปตีภูภูนะลูก
โอ้
ตีว่างามนะลูกนั่นนะ
ภูวิลล่าแม่
อ๋อ ครับภูวิลล่า
นั่นน่ะตีสระน้ำหรูๆนั่นแหละ
ครับ ครับ เขาว่าสวยคนเขาชอบไปนะครับ
แม่ว่าบ้านเขามีอีกอะ
ไม่มี เขาจะยกเลิกก็
อืมแม่กังวลเนาะ
ครับ
เอาอีอ่ะไอ้หยังลูกตัวกล้วยมาเลยกะ
โอ้โห งงครับ ไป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 
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกัน ชีวิตบ้านๆแบบนี้ หลายคนอาจกำลังโหยหาอยู่ ที่พักเราจะเป็นหนึ่งทางเลือก ให้เขาได้มาลองใช้ชีวิตแบบ slow life ที่นี่ หรือที่ภาษาเหนือเรียกว่า จ้าจ้า ตะตอนยอนครับ เนี่ยกะภูวิลล่าบ้านเรา
นี่แกจะไปรอบภูวิลล่า
ต้องอ้วลองลงซะ
อ๋อ
โอ้ยกล้วยเจ็บ
เจ็บล่ะ
เจ็บ เนี่ยแม่ แม่พอรอบๆกะ
ครับ
บ้านเฮาเนี่ย ถ้าเป็นโฮมสเตย์เนี่ย มีตึงสระน้ำ มีตึงไห่นะ
ครับ
มีตึงสวนผักผลไม้
ครับ
รวมถึงไก่ดำบ้านเฮาอ่ะ
อืม
แม่กับฟอกะ ไก่ดำอ่ะ อ๋อไข่กำตัวมุกอีดิ ไข่มันแกนเพ่นี่นะ
เฟ่แหละก็ชอบกินก็
ช่วยชอบกินไข่มันนะ แต่กล้วยบ่ชอบขี้มัน
แล้วก็ชอบกินไข่
โอ้ยโอ้ย แม่โอ้ย
ไข่เอ้
แม่เปิ้นกัวไก่อะแม่แม่
ย โอ้ยไก่
โอ้ย
มาเล่นไปกู
ช่วยกล้วยครับ
ไก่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 
ありがとう。皆さん、おはよう、ユミです。
น้ำค้างโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับเจ้า
はい、ここの雰囲気は好きですね。綺麗、すごいすごい。
สวยเจ้า
ใช่ ยิ่งมองยิ่งสวย
อันอย่างนี้ก้อยอย่างสวย
หมายถึงแม่แล้วนะ
แม่กะ
ใช่เงียบเยอะๆจะได้งาม
แม่นี่ดอก เรียกว่ายูมี่สวย
ครับ
อ่ะ ไม่ได้
วันแรกของการเปิดโฮมสเตย์ ก็เหมือนจะบันเทิงแล้วล่ะครับ
สวยค่ะ
Your name Yumi ยูมิจัง
はい、ユミです。
My name is กล้วย
ยูกล้วย
กล้วย Look at my mouth กล้วย
กล้วย
กล้วย ชื่อผมที่ใครๆมองว่ากล้วยๆผมขอเถียงครับ ตอนนี้กลายเป็นเรื่องไม่กล้วยซะแล้ว โอ้โห แต่งตัวงามเนาะพร้อมรักนักท่องเที่ยวใหม่เอามาเชียวเนาะโอ้ แมว This is my mother
อ่าให้
mother น้ำค้าง
อ่า oh yes น้ำค้างโฮมสเตย์อืม and you กล้วย
กล้วย Look at my mouth again กล้วย
อ่า
เนี่ย ใช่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 
กล้วย
อ่า I see. My name is Yumi Yumi ですสวัสดีค่ะวานาน่าซัง
อุ้ย มันเป็นมาตั้งนานแล้วไหม
อ่า Wait a minute. อืม
ท่าทางคุณยูมิดูจะหิวมาก มาถึงก็รีบเปิดเมนูให้พวกเราดู แถมเธอยังขอให้แม่สอนทำอาหารสองอย่างนี้ด้วย
ต้มยำป๋ากับไข่พะโล้ แม่ทำเป็นทำได้ทำได้ทำได้
แม่เขาทำอร่อยอย่างนี้เลย Cooking good good
อ่า good.
เออเนี่ย
very delicious
แม่ทำไอ้กล้วยบ่อยเลยไอ้กล้วยเยี่ยมอย่างนี้เลยเนี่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 ย
ลูกใคร นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดูดีเลยล่ะครับ ผมเห็นรอยยิ้มแม่แล้วรู้สึกผ่อนคลายลงไปนิดนึง
กล้วยแม่ว่าพายูมี่ไปอาบน้ำไปพักผ่อนเนี่ยก่อน มันมาเหนื่อยๆนะลูก
ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ยูมิ
เออโอเค
เอ่อ go go เว้น เอ้ย go take a bath ชิวชิว
สู้สู้อ่าโอฟุโรโอฟุโรです
กล้วยอูกระเปิ่นดีๆลูก ย่าอย่างท่าทางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างกระลิงนี่
แม่ แม่ผมเข้าใจอะ body language
บอดี้ลังเกต
เขาใจกันทั่วโลก เขาใจกันจะเอี้ย
กะบอดี้ลังเกต
language
เออแรงเกต
นี่คือโพยที่แม่จะให้ยูมิไปเก็บมาทำอาหารมื้อเย็นครับ ผมได้วิธีสื่อสารกับยูมิที่ใหม่ที่ง่ายขึ้น เพราะผมไม่อยากจะคุยจนเมื่อยมืออีกต่อไปแล้วครับ บะเขือส้ม
อ่า tomato ให้ให้
หอมป้อมเปอร์
これはわからない
บะกล้วยเตด
パパイヤ
ใบบักกูด
わからない
พริกแด
นี่ไก่
จักไข่
อืม
บะเขือเทศ เฮ้ย ขอโทษครับ
โอ้
ยูมิ
はい
พ่อไปเก็บไข่นะ Go inside to keep egg
No, come with me.
ผมไม่ ไปอ่ะ
Come with me.
ว้า
ผมน่าจะให้ยูมิเปลี่ยนเมนูแต่แรก ถ้ากินผัดผักพวกเราก็ไม่ต้องมาอยู่ในสภาพนี้ครับ ก็ขออันนี้ก็โอ้ย
มากิน
แต่ยูมิอย่าออกมา
เดี๋ยวยังไม่ต้อง
แห่ยูมิออกมาแล้ว ยูมิ
ยูมิ มากินข้าวลูกเสร็จแล้ว
ว้า สุดก้อย
ยูมิก็กินแค่หมูก็ อร่อยนะ
นะเขาเรียกว่าอะไรนี่ What is this
อ่ายูมิกินว่าแล้วเจ้าลองกินแค่หมูพอ
name?
อืม แบบนี้
อ่า อืม อ่านี่อ่ะ
อร่อย
อืมโอ้ย
อร่อยไหม อืม หลังจากที่เราช่วยกันต้อนไก่เข้ากรงเมื่อตอนบ่าย แขกผู้มาเยือนของผมก็เหนื่อยและหลับยาวครับ มื้อเย็นวันนี้ก็เลยมาจบที่น้ำพริกอร่อยๆของแม่ผม ยูมิบอกผมว่า พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอ ผมเลยวางแผนจะพาไปทำบุญวันเกิดที่วัดบ้านทุ่ง พร้อมกับนำอาหารไปถวายเพลครับ ผมพายูมิมาให้อาหารปลาที่ม่อนดาวครับ สาวญี่ปุ่นกับธรรมชาติที่นี่ ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าอันไหนเขาสวยกว่ากัน
ยูมิมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก๊วย
ถ้าเรียกชื่อไม่ถนัด เรียกที่รักก็ได้นะครับ
ค่ะ ที่รัก ค่ะ ชินะ มอสกิโต
มอสกิโต้ ขอบใจนะยูมิ ที่ช่วยตบหน้า เอ้ย ตบยุงให้
What is this?
กวาง
กวาง
ไม่ใช่ กวาง
กวาง
ครับ
อืม
เคาะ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 ครับ ข้างในนี้มีตัวเมียอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวนี้เป็นตัวผู้
อืม
สองตัวนี้จะชนกันเพื่อแย่งตัวเมียที่อยู่ข้างในครับ ใช่ แล้วมันก็จะชนกัน
อ๋อวากาตา Why are they fighting?
Strong are winner.
อืม
ใช่ครับ อ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าผมเป็นกวาง คงเป็นกวางที่ไม่อยากสู้กับใคร ไม่อยากแพ้ และไม่อยากชนะ แต่โลกสอนให้เราต้องต่อสู้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ตอนนี้เราอาจกำลังสู้เพื่อตัวเองอยู่เหมือนผมแล้วก็แม่ครับ
ยูมิเดินทางปลอดภัยนะลูก อย่าลืมกลับมาหาแม่อีกนะ
อาริกาโตอาริกาโต
ค่ะ อันนี้เป็นของฝากจากแม่นะ แคบหมู
อ๋อ
เนี่ย กระเป๋า
โอ้
เนี่ย
คาวาอี้เน่
สวยไหม
อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณนะคะก๊วย
ค่ะ
I love this homestay. I will be back again. สัญญา
สัญญา
はい。 Thank you. ありがとう。はい。
ครับ ไว้กลับมาใหม่นะยูมิ
はい。バイバイ。さようなら。Thank you.
บ๊ายบาย
แล้วกลับมาใหม่นะยูมิ มันคือภาพความสุขที่เห็นได้ชัดและสัมผัสได้จริงๆครับ ดีใจกับสิ่งที่แม่สร้างและดูแลไว้ ตอนนี้ได้กลายเป็นอาชีพใหม่และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเรา เงินอาจไม่ได้มากมาย แต่สิ่งที่เราได้คือคนที่มาพักได้อยู่กับธรรมชาติและชีวิตบ้านๆที่มีเสน่ห์แบบนี้แหละครับ
อันยังได้ลูก
โทรศัพท์มันสั่น ใครโทรมาเนี่ยแม่เบอร์บ่รู้จักเลย
อ๋อ เบอร์แปลกๆเดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดูแม่ดูแม่ดู ฮัลโหลน้ำค้างโฮมสเตย์ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ตกลงจองวันไหนดีคะ อ๋อค่ะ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  มีคนมาจอง
แต่กะ
โฮมสเตย์เขาแบบแล้วลูก
ชื่อเยี่ยมเป็นกล้วย
Character กล้วยเป็นยังไง
อารมณ์ดีแล้วก็ตลกขี้หลี
ซ้อมบทละครค่ะ
ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองเลยค่ะทำเอง
ทำเองในบทหรือชีวิตจริงคะ
ทำในบท
อ๋อ
เบค่ะ หลายอย่างมากค่ะ ล้าเลยค่ะ ขาล้าเลยค่ะ
ต้องวิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะวันนี้
ต้องแบบทันค่ะ
ทำอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรอะยุงเขาเรียกได้ยุงมากี่ตัวคะเนี่ย
สองตัวค่ะ
ในการประกอบฉากทักษะในการจับของคุณคืออะไรคะเนี่ย
เราต้องใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อค่ะ
เป็นไงคะ mosquito
ได้แรง
ตบแรงๆเลยนะคะตบหน้าพระเอกเนี่ย
ไม่แรงหรอกแต่แดงมาก